รอเขาเปิดแล้วเราค่อยลัด
โอเค เปิดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอ็กหรอเอ็กหรอเอ็กหรอไอสัตว์เอ็กหรอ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 เปิดเลยครับเปิดเลยครับ
เฮ้ย เรียบร้อย
อ้าวฮิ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 
<laughs> มาอย่าเตะเลยละกัน
นี่ไงนี่ไงนี่มึงตายมึงตายเอาไม่ได้อยู่หลังโล่เสร็จกูฮิฮิฮิ
อ่ะ อ่ะคนอ้าว
ไม่ได้อยู่หลังโล่ไม่ได้อยู่หลังโล่ฮิฮิ
เรียบร้อย
จ้วงเลย
เฮ้ย
กล้องคุณกล้องแทงให้ผม อึสอึสอ้าวเฮ้ยทำไมกูแทงมันอะ
แม่งเลยเอ้าผมไม่รู้เหมือนกัน
อึส ไม่รู้ทำไมแทงแต่ฆ่าได้อยู่
อ่ะ
เออเออ
เสีย เฮ้ยนะ
อึสสวน อึสเชียไม่แต่ น่าจะตอนนี้ก็คือตอนนี้แหละครับดีแหลกก่อนเลยนี่ อึส
มับยกสอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคยโยกเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
แอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อขายรหัส RoV ราคาร้อน ราคาถูกปลอดภัย เปิดบริการ 24 ชั่วโมง อยากเป็นเจ้าของรหัสเทียบๆ skin สวย กดลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับผม และใครที่อยากเติมคูปอง RoV ใช้เพียง Open ID สะดวกคุ้มปลอดภัยต้องเพจ Mello Topup ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นได้ที่เพจ Mello Topup แถมยังรับเติมเกมอื่นๆอีกด้วย สามารถ add ไลน์ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม มีแอดนำหน้าด้วยนะ โอเคก็สวัสดีครับผมไซซีนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว skin ใหม่ของหยานะครับ เป็น skin ระดับ epic นะครับผมมีการเปลี่ยนเอฟเฟกต์ skill ด้วยนะครับผมก็ถือว่าสวยกันเลยนะครับใครที่อยากจับจองก็ไปซื้อกันได้นะฮะฝั่งนู้นก็คู่รักเยอะเนาะ
ดีแลก ดีแลก
<laughs>
ดีแลก กูมาทำอะไรเนี่ย ดีแลกเจ็บใจ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ดีเล็กเหงาเลยนะฮะ
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
โอเคก็ขั้นตอนในการฟาร์มครับก็เริ่มที่ฟ้านะจะได้ฟาร์มไวๆแล้วก็
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มี stack สีฟ้านะ stack สีฟ้ามันก็ทำให้ฟาร์มไวขึ้นฮะ ฝั่งข้ามไม่ได้ damage เยอะนะเพราะงั้นผมจะออกรองเท้าล็อก cooldown เฮ้เฮ้ boy นี่
โอเค ใส่
skill effect ก็จะออกเป็นแบบแนวมืดๆนะน้ำเงิน
A painting is like a window into the painter's
น้ำเงินหน่อย
พอจบบทนะ
mind.
โอเค แวบ ดีแลกแหลม โอ้ไม่ทัน เฮ้ยนะคอสมากับอาญาคู่ใจ
แฟนนะ
มากับแฟนหรอ
ปากแม่งเลย
Now, the others must be creating art I
ผมจะ รอเอามังกรนะ ให้เขาเปิดกันนะ รอเขาเปิดแล้วเราก็ลัด
โอเค เปิดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอ็กหรอเอ็กหรอเอ็กหรอไอสัตว์เอ็กหรอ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 
เฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ยไอ้เต้ เฮ้ย
ก่อนครับก่อนครับก่อนครับพอครับพอ
โอเคโอเค อ่าอ่า
ดูเอามังกรยากเอามังกรเย็นจังเลยวะ
ไอ้ยาติ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มียอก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 
ผมว่าผมไปดีกว่า ปล่อยแล้วกันนะมังกรตัวนี้ รินะเขาอยู่ตรงนี้แวบชิป
เฮ้ย
อุ้ยฟ้า ขอได้เป้ากูจิ้ม
เยอะนะฮะเยอะนะ
นี่ไงผมได้ครับผมได้ครับแล้วกูก็ออกเลยฮะ โอ้โว้โว้โว้อุ้ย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 ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ผมว่าผมโดนรถไฟตาย
ปุ้ม
เกือบ
อุ้ยได้บัฟฟ้าของใครก็ไม่รู้ไอ้ฮูฮีฮูฮี
บ้าน อ่ะ <laughs> อะไรครับเนี่ยอ้าวสลิมอ้าว ไอ้ป้อม
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
อุ้ยเพื่อนหายอุ้ยเพื่อนหาย
เพื่อนจ๋า
เพื่อนช้าไป นาคอสอะไรมึงเนี่ยเอ้า
แย่เอา
อ้าวเรียบร้อย
อ้าวเรียบร้อยครับแอกหรอ
เอามึงด้วยเอามึงด้วยมึง
แอกหรอแอกหรอเอายิงยิงยิงเออตายแอกหรอแอกหรอนี่หมดตีอ่ะฮูฮี
อ่ะ <laughs>
บนสองสยองขวัญคุณก้อง
มามามา
เปิดเลยครับเปิดเลยครับ อ้าวฮิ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 
<laughs> มาฮายาเตะเลยละกัน
นี่ไงนี่ไงนี่มึงตายมึงตายเอาไม่ได้อยู่หลังโล่เสร็จกูฮิฮิฮิ
อ่ะคนอ้าว
ไม่ได้อยู่หลังโล่ไม่ได้อยู่หลังโล่ฮิฮิ
เรียบร้อย ฮิฮิฮิ
เอา dark ดีกว่า
เดี๋ยว
skill ultimate ยังไม่พร้อม
วิ่ง นาคอสคุง จำกันไหมนาคอสคุง
<laughs>
อืม อืม บูม ไอฮิฮิฮิอ่ะ
เฮ้ย
เอ
เฮ้ย อุ๊ยแม่งขาด
แล้ว
แม่งจิ้มตอนผมจะโดด นี่จ้วงเลย
เฮ้ย
กล้องคุณกล้องแทงให้ผม อึสอึสอ้าวเฮ้ยทำไมกูแทงมันอ่ะ
แม่งเลยเอ้าผมไม่รู้เหมือนกัน
อึส ไม่รู้ทำไมแทงแต่ฆ่าได้อยู่
อ่ะ
เออเออ
เสีย
อึสสวน
เฮ้ยนาคอส
อึสเชียไม่ตาย
นาคอสคุง นาคอสคุง
เรียวมา เลือดเหลือน้อยแล้ว skill ultimate ยังไม่พร้อม
จ้วง ทรมานมัน
เอานาคอสเอา
พี่
โอ้ โอ้
อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ อย่าเพิ่งจบครับอย่าเพิ่งจบ
น่าจบไม่ได้นะ
คลิปสั้นไปหน่อยนะฮะใจเย็นนะฮะ
เกมไวเกิน ถอยมาเพื่อนถอยมาตายแล้วเพื่อนพูดจริงนะเพื่อน
จิ้มจิ้มมังกร
Ecstasy must have that illustrated. These are
เฮ้ยอยากนัวจังเลยอ่ะมังเลียวม้าเลียวม้าเลียวม้า
เดี๋ยวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาแม่งจริง <laughs> เดินดักอย่างนี้เสร็จกู
สลิมไล่มาสลิม อ้าว
วิ่งไปไหนนะ
อ้าว
อยู่ในนั้นแล้ว
อ้าวสลิม
ไล่เลยฮะ เอ้า
อ้าว
ไม่นะ ไม่สลิมตายอะไม่
อืม เกือบล้านสลิม
น่าสงสารเขานะถือว่าเป็นเหยื่อที่ดี
ไม่ผมอยากฟิกแบบไม่ถึง
อยากฟิกเลยฮะจัดเลยฮะจัดเลยเอ้ามึงยังอยู่อีกเหรอ
บัว เอายังอยู่เหรอเอายกแม่งเลยละกัน
มึงยังอยู่เหรอมึงยังอยู่อีกเหรอ
เอา เอานาโคตเอา
เอานาคอสเอาอยู่บัฟแดงเหรอพี่ขอละกัน เดินไปไหนอ่ะผิวเหรอเราอ่ะ
พิวอ่ะพิวเหรอเอาฟ้าก็ไม่มีมึงอ่ะ
อุ้ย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 ยึบวับ
ไอ้อะ
วับเชี่ยอย่า
ติดกำแพงเรียบร้อยเอ้ย
อย่า อย่า เฮ้ยมึงผิวเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันผิวอ่ะมันผิวอ่ะมันผิวมันผิว
พิวเหรอพิวเหรอ อุ้ย
เฮ้ยมันผิวจังนะ
อุ้ย
ผิวจะจัดอุ้ยอาญามีหวานใจยัง
ยกแม่งอ้าว
อุ้ย อุ้ยเอาลำทำไมเอา
พลาดลงกูล้างไม่ทัน
ลำทำไมลำทำไม ยังไงปึ๊บปึ๊บหลบเดี๋ยวชิโต้เอ้ากดหลบไม่ทันเนาะ
อ่ะ โดนจิ้มกัน
โอ้กดหลบไม่ทันนะโง่เกินอย่างตัวนี้
วีเพื่อนไม่ต้องจริงจังหรอก
เออใช่ไม่ต้องจริงจังหรอกหมดธรรมดา
อุ้ยอุ้ยเรือมาจริงจังเกินไปเปล่าว้าวอันนี้ไม่จริงจังเรียกโยนนะ
<laughs> เฮ้ยต้องหาจังหวะนัวว่ะคุณก้อง
น่าจะตอนนี้แหละ
น่าจะตอนนี้ก็คือตอนนี้แหละครับดีแหลกก่อนเลยนี่ ปึ๊บปึ๊บ
มับยกสอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพิกโยกเหรอเฮ้ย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 
เอ๊ะ
มาอยู่ครับมาอยู่
ตัวปาดขี้ตายเอ้า
อ้าว
อ้าวเราต้องตีตาย
ไปไหนจ้า มีคนขี่หัวไหมไม่มีแปลว่ามึงตาย เฮ้ยทันปะวะ ตีทันไหมเนี่ย
<laughs> ไม่น่าทันนะทันทันอยู่แล้วทันอยู่แล้ว
เฮ้ย10 วิทันไหมเนี่ยเฮ้ยกูตีเบาจังอะ
มันไม่นะ
ทันก็เหี้ยแล้วครับ ไม่ทันนะฮะไอ้สัตว์
<laughs> อลูเมียโยนเอ้า
อุ๊ย ดักตรงนี้ดักตรงนี้อ้าวเดินมาผิดทางวะน้อง <laughs>
เอา
An enemy has been defeated.
เอายืนเอ็กเอา
เลี้ยวเลี้ยวหมาเลี้ยวหมาคุณ
ยืนเอ็กเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
อย่าอย่าอย่ายืนเอ็กยืนเอ็ก
มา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 อยู่มา อุ้ยนาคอสออกบัตรครับอุ้ย
โอ้
นี่แหละไม่ยอมใส่แอสเซลิเวอร์มาโอ้โห
<laughs> ไม่เอาแอสเซลิเวอร์มาแล้วจะยืนฟาร์มยังไงครับเนี่ย
โจมตี skill ultimate
<laughs> เรียบร้อย
เฮ้ยคุณก้อง
เฮ้ยเท่เท่เท่
อยากได้คาบัวว่ะ คุณก้อง
มึงออกไป
อุ้ย
อ้า
<laughs> เฮ้ยจ้ะ
เรียบร้อย
สวย
An ally has been defeated.
เฮ้ยอันนี้ได้
ไม่ได้
ได้อันนี้ได้
อ้าวเรียวมาเอ็ม
อ้าว
อ้าว
อ้าว อ้าวกูไม่ได้เอ็มเหรอ
จบละเอ้า
เกมกาก เฮ้ยให้เขาหน่อยให้เขาหน่อยเขา assist เยอะกว่าผม2ตัวถึงว่าสกอร์เราจะเท่ากันก็เถอะ
ตัวเลย
อี damage เขาเยอะกว่าด้วยว่ะหมอนไส้ โอเคอ่ะอันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่
ได้อยู่นะได้
โอเคครับผมก็จบไปแล้วการรีวิว skin ใหม่ของ Yan นะครับก็ถือว่าสวยไม่ได้เวอร์วังขนาดนั้นแต่ว่าราคาค่อนข้างถูกมากเลยนะครับก็ใครที่พลาดทันจิโร่ไปเนี่ยก็ซื้ออันนี้มาจับจองเป็นการขัด แก้ขัดได้นะครับผมก็ ไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ skin ใหม่ของ Yan นะครับผมก็แนวทางการเล่นเนี่ยก็คือแบบมันเล่นได้ทั้ง offlane แล้วก็ jungle นะครับผมซึ่ง item ก็มีการออกหลากหลายกันไปนะทั้ง damage แล้วก็แท้งแล้วแต่เกมแล้วก็สถานการณ์ครับส่วนในเรื่องของรองเท้าเนี่ยจริงๆผมออกเป็นรองเท้าลด cooldown ต้นเกมเพราะว่าฝั่งตรงข้าม CC ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผมก็ สามารถเปลี่ยนรองเท้าลด cooldown เป็นรองเท้ากัน CC ตอนท้ายเกมก็ได้แต่ว่าผมไม่ออกเพราะว่าฝั่งตรงข้ามไม่ได้ CC หนักขนาดนั้นแล้วก็ผมเก่ง <laughs> ครับผมก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะจะได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไร skin อะไรก็ รอติดตามชมแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ